สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น
ข่าวล่าสุดประชาชนสุดจะทนแล้ว คาร์ม็อบบุกถึงประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยพลังประชารัฐ จี้ถอนตัวร่วมรัฐบาล ซัดผิดสัญญาประชาชน เปรียบพายเรือให้โจรนั่ง หยุดเป็นผู้ตามของผู้นำที่ขี้ขลาดเสียที โดยเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม ปี 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการนัดหมายชุมนุมคาร์ม็อบ สมบัติทัวร์ที่นำโดยนายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองซึ่งจะนำขบวนเคลื่อนสู่ 4 พรรคการเมืองฟากรัฐบาลเพื่อยื่นหนังสือและบีบแตรไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีพร้อมระบุว่าโควิดก็กลัวแต่ผู้นำโคม่าเอาไว้ไม่ได้ขับไล่ออกไป โดยเวลาประมาณ 14:26 น.ขบวนได้ถึงที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ถนนเศรษฐศิริหลังเดินทางออกจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยถนนราชดำเนินกลางมุ่งหน้าถนนหลานหลวงเข้านางเลิ้งเข้าถนนพิษณุโลกมาตามเส้นทางก่อนเลี้ยวเข้าถนนพระราม 6 ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาโดยมีประชาชนที่ยืนรอรถประจำทางบริเวณถนนหลานหลวงต่างบันทึกภาพบางรายรวมโยกตามจังหวะขณะที่ฝนเริ่มซา ระหว่างทางนายชินวัตรจันทร์กระจ่างหรือไบร์ทแกนนำราษฎรนนทบุรีได้กล่าวผ่านเครื่องขยายเสียงว่าขอให้งดใช้เสียงขณะเคลื่อนผ่านโรงพยาบาลรามาธิบดี ทั้งนี้แกนนำกลุ่มไทยไม่ทนได้กล่าวบนรถขยายเสียงว่าถึงไม่มีจตุพรพรหมพันธ์แต่การต่อสู้กับเผด็จการประยุทธ์ให้ออกจากตำแหน่งนายกเป็นภารกิจที่เราจะต้องดำเนินการต่อไปโดยไม่ย่อท้อจนกว่าจะประสบชัยชนะและจะประสบชัยชนะอย่างแน่นอนเพราะเราต่อสู้เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน ให้กับประชาชนทั่วประเทศและพี่น้องชาวไทยที่อยู่ต่างจังหวัดจะได้กลับมาเมืองไทยได้อย่างเสรีมีประชาธิปไตยความเท่าเทียมและเป็นธรรม จากนั้นเวลา 14:28 น.ที่หน้าพรรคประชาธิปัตย์นายธนพัฒน์กาเปงแกนนำกลุ่มราษฎรเอ้ย โดยมีเยาวชนจำนวนหนึ่งทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ด้วยการนำหุ่นศพจำลองราดน้ำสีแดงพร้อมกล่าวว่าประชาธิปัตย์พรรคการเมืองเปื้อนเลือดอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เหตุผลที่เลือกมาแห่งแรกเนื่องจากเป็นพรรคการเมืองที่เป็นต้นตอที่ทำให้มีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี สำหรับแถลงการณ์ของสมบัติทัวร์ถึงพรรคประชาธิปัตย์มีใจความว่า เรียนพรรคประชาธิปัตย์ เรื่องถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะออกจากพรรคร่วมรัฐบาลประยุทธ์ เนื่องด้วยประชาชนเห็นตรงกันและเป็นที่ประจักษ์แปลว่ารัฐบาลไร้ความสามารถในการแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศไทยในปัจจุบัน ทั้งในด้านความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบมาจากการระบาดโควิด -19 ทั้งในด้านของสาธารณสุขหรือการควบคุมการระบาดของโรคโควิด -19 ไร้ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการและที่น่าเศร้าสลดใจเหนือสิ่งใดคือชีวิตประชาชนคนไทย ต้องสังเวยให้กับการบริหารจัดการต่างๆอย่างผิดพลาดร้ายแรงของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ช่วงก่อนการเลือกตั้งในปี 2562 นโยบายหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์คือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนแสดงออกชัดเจนถึงการไม่สนับสนุนรัฐบาลทหารโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งการกระทำของพรรคประชาธิปัตย์ในการต่อมาคือการเข้าร่วมพรรครัฐบาลขัดต่อสัญญาประชาชนก่อนการเลือกตั้ง โจรที่ยึดอำนาจจากการรัฐประหารจึงยังได้อยู่บนเรือต่อพรรคร่วมรัฐบาลจึงเปรียบได้กับการพายเรือให้โจรนั่ง บัดนี้กัปตันเรือได้นำพาประเทศสู่หายนะและเรือกำลังจะจม พวกเราจึงได้มาเรียกร้องต่อท่านเพื่อขอให้ท่านเห็นแก่ประเทศชาติได้โปรดหยุดให้การสนับสนุนพลเอกประยุทธ์โดยการถอนตัวออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล นี่เป็นโอกาสสำคัญที่พรรคประชาธิปัตย์จะได้ร่วมกับประชาชนอีกครั้งในห้วงเวลาที่ประเทศชาติกำลังตกอยู่ในสถานการณ์วิกฤตที่สุดครั้งหนึ่ง ในประวัติศาสตร์ชาติไทย โปรดพิจารณาสมบัติบุญงามอนงค์และพลเมืองคาร์ม็อบ จากนั้นเวลา 14:32 น.เคลื่อนขบวนต่อจากที่ทำการพรรคประชาธิปัตย์ไปยังพรรคภูมิใจไทย พอขบวนถึงหน้าพรรคภูมิใจไทย ถนนพหลโยธิน แขวงลาดยาว เขตจตุจักร โดยนายสมบัติบุญงามอนงค์ได้อ่านจดหมายเปิดผนึกขอให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวจากพรรคร่วมรัฐบาล ก่อนที่จะมีการยื่นจดหมายและถือป้ายที่ระบุข้อความว่าภูมิไม่ขึ้น ขณะที่ผู้ชุมนุมบางส่วนได้แสดงออกเชิงสัญลักษณ์โดยการนำแมสใส่ริ้งฉีดยาฉีดของเหลวสีแดงสาดใส่ป้ายชื่อพรรคภูมิใจไทยและกล่าวพร้อมกัน3ครั้งว่าโควิดกระจอกงอกง่อยหรือว่าหัวหน้าพรรคกระจอกงอกง่อย ก่อนเวลา 15:11 น.จะเคลื่อนขบวนต่อไปยังพรรคประชารัฐ สำหรับจดหมายเปิดผนึกของสมบัติทัวร์ถึงพรรคภูมิใจไทยความว่า ถึงเวลาอันสมควรแล้ว ที่จะออกจากพรรคร่วมรัฐบาล ช่วงก่อนการเลือกตั้งในปี 2562 นโยบายหาเสียงของพรรคภูมิใจไทย หรือคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน แสดงออกชัดเจนถึงการไม่สนับสนุนรัฐบาลทหาร โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การกระทำของพรรคภูมิใจไทยในการต่อมา คือการเข้าร่วมพรรครัฐบาลประยุทธ์ จะด้วยเหตุผลเฉพาะหน้าประการใดในเวลานั้น เป็นเรื่องหนึ่ง แต่การบริหารงานของรัฐบาลประยุทธ์ตลอดที่พรรคภูมิใจไทยได้เข้าร่วมรัฐบาล ได้นำประเทศชาติสู่ภาวะถดถอยและเข้าใกล้หายนะเต็มทน ภายใต้การบริหารงานด้านสาธารณสุข ซึ่งมีหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นรัฐมนตรีว่าการย่อมหลบความรับผิดชอบต่อการบริหารงานและสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบันไม่ได้ อย่างไรก็ตามเราต่างรับทราบโดยทั่วกันว่าพลเอกประยุทธ์ได้ทำการรวบอำนาจและการตัดสินใจ ไว้แต่เพียงผู้เดียวทำให้แม้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะมีความเห็นต่างในการจัดการแต่ก็ไม่ได้อยู่ในสถานะผู้มีอำนาจสูงสุดได้ อย่างไรก็ตามสถานการณ์การระบาดของโควิดในขณะนี้เป็นที่ประจักษ์ถึงความล้มเหลวของรัฐบาล และพลเอกประยุทธ์ขาดคุณสมบัติในความเป็นผู้นำและไร้ความสามารถในการบริหารจัดการประเทศ พวกเราจึงขอให้ท่านเห็นแก่ประเทศชาติ และร่วมรับผิดชอบต่อการสนับสนุนรัฐบาลประยุทธ์ในห้วงเวลาที่ผ่านมาโดยการลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้ และนี่คือโอกาสที่พรรคภูมิใจไทยจะได้แสดงถึงความกล้าหาญและความเป็นผู้นำในสถานการณ์วิกฤตนี้ อย่าตกเป็นผู้ตามของผู้นำที่โง่เขลาและขี้ขลาดในการรับผิด ต่อมาหลังจบกิจกรรมที่พรรคภูมิใจไทย ได้เดินทางมาถึงพรรคพลังประชารัฐ โดยนายสมบัติกล่าวว่ามีตัวแทนพรรคออกมารับหนังสือแต่ตนไม่ได้เตรียมหนังสือมาให้ สำหรับพรรคพลังประชารัฐนั้นเตรียมของอย่างอื่นมาให้แทนนั่นก็คือแป้ง ก่อนจะมีการเขวี้ยงถุงแป้งเข้าไปบริเวณพื้นด้านหน้าอาคารพรรคพลังประชารัฐพร้อมเปล่งวลีพรรคพลังประชารัฐภาษีประชาชนมันคือแป้งต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนกระจายกำลังอย่างหนาแน่นหน้าที่ทำการพรรคขณะที่ประชาชนเปล่งเสียงขับไล่พลเอกประยุทธ์และรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ต่อมาฟิลและบอมเบย์แกนนำกลุ่มราษฎรเอ๋ยห้อยนกหวีดที่มีสายลายธงชาติคล้ายกลุ่มกปปส.ก่อนเป่านกหวีดและกล่าวว่าล็อกดาวน์แบงคอกทางนี้เพื่อยั่วล้อแกนนำพรรคพลังประชารัฐขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ข่าวสดมติชนขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดีค่ะ